สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผม DewPhaKin ผมจะพาทุกคนไปกินเมี่ยงปลาทู น้ำจิ้มเด็ดๆจะอร่อยสักแค่ไหนจะแซ่บสักแค่ไหนเดี๋ยวตามไปดูเลยดีกว่าครับบาย ตอนนี้เราก็ได้เมนู เมี่ยงปลาทูมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ที่หน้าทุกคนเลยครับนี่ น่ากินไหมครับทุกคนโอเคครับตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะกินแล้วนะฮะกินกันเลยดีกว่าครับ ผมขอฉีก ปลาทูก่อนแล้วนะฮะทุกคน นี่ เนื้อค่อนข้างเหนียวนะเราทอดมาเป็นเวลาค่อนข้างที่จะนานผมเอาขนมจีนใส่ก่อนโอเคใส่ผักปุ๊บ แล้วก็ปลาทูแปะหน้านะฮะแล้วก็ราด ผมขอใส่สักช้อนหนึ่งเพื่อความสะใจนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผักเกนเนี้ยผมจะกินตามเข้าไปทีหลัง ห่อครับทุกคนห่อครับ ห่อแล้วเข้าปาก อึ๊บ ร้อนนะ โอเคครับตอนนี้ก็ราดเลยทุกคน โอ้ ว้าว ทุกคน อร่อยมาก ด้วยความที่น้ำจิ้มมันเด็ดนะ ช่วงนี้กินผักห้ามเหลือ โลละ300ผักชี ปลาทูหนึ่งคำ แซ่บจริงๆราดน้ำจิ้มเด็ดๆเต็มคำครับผม ตามด้วยผักชีผักชีที่ผมจะเก็บแล้วกันผมไม่ได้ฉีกเนาะ ไป้า คำเดียวไม่หมดจริงๆครับมันใหญ่มาก แซ่บมากครับทุกคน คำสุดท้ายครับทุกคน คำสุดท้าย หมดแล้ว คำสุดท้ายคำใหญ่คำโต 1 2 3ตอนนี้ผมก็กินหมดแล้วนะครับรสชาติ อร่อยมากและแซ่บสุดๆไปเลยครับผมปลาทูมันอร่อยนะครับสดสุดยอดผักกาด กรอบมาก แต่ที่สำคัญราคาสูงมากเลยช่วงนี้ผักโอ้โหโดยเฉพาะผักชีโล300นะครับอันนี้โล80 บาทไม่เคยเจอเหมือนกันโอ้โหแพงมากครับแต่โดยรวมนะครับเราไม่พูดถึงราคาเนาะ อร่อยครับคุ้มค่ากับที่เสียไปนะฮะขนมจีนซื้อมา1โลก็ยังไม่หมดนะฮะเก็บไว้ทำอย่างอื่นต่อกินขนมจีนน้ำยาได้อีกนะฮะโอ้คุ้มโอเคครับผมคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย อิ่ม